บาท
สิบรางวัล
สิบรางวัลวันต่อวัน
ซื้อสินค้าซื้อสินค้าในนี้ได้เท่านั้น
ได้แค่ในบูธของอีจัน humantone เท่านั้นนะคะ
ใช่ภายในงานนี้เท่านั้น ห้าพัน บาทสิบรางวัล หมื่น
โอ้อย่าพูดไป
ต้องคุยกับใครคะคุยกับเจนุ่น
แม่นุ่นค่ะคุยกับแม่นุ่นหรือเผื่อมีใครใจดีอยากจะให้คูปองเราร่วมก็ได้นะ
ต้องคุยกับเจนุ่นเท่านั้นนะคะ
ไม่ติดนะเออไม่ติดเลยนะ
ใช่ไม่ติดไม่ติดแต่วันนี้จันให้ก่อนเลย ห้าพัน บาทประเดิมเล่นๆเดี๋ยวก็ไม่แน่นะช่วงนี้ให้ ห้าพัน เดี๋ยวช่วงเดี๋ยวตอนเดี๋ยวมีของอีเต้ยอีจันเสร็จปุ๊บมีสัมภาษณ์น้องๆเด็กพิเศษปุ๊บมีการประกวดหนูน้อย อีกก็เดี๋ยวอาจจะมีรางวัลอะไรไม่รู้
อาจจะมีมาเรื่อยๆเนอะก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวต้องขอยกเวทีนะคะ
ไม่รู้นะฮะ ใช่
ให้กับอีเต้ยอีจันแล้วพร้อมแล้วขอเชิญอีเต้ยอีจันได้เลยค่ะ
โอเคค่ะนะคะอ่ะเริ่ม อีเต้ยอีจันค่ะ
ตามหาลูกชาย ชื่อจริงเขาคืออารีผารินแต่ว่าย่าก็จะตั้งชื่อสลับว่ายาสมิน ทนไม่ไหวก็เลยตัดสินใจทิ้งลูก ทิ้งลูกแล้วก็ มาแล้วก็เอาอ้อมมาผืนหนึ่งมานอนดมอยู่ประมาณสี่ห้าปี สี่ห้าปีเลยนะ ก็คิดถึงอ่ะ ก็คือนอนร้องไห้ ไม่กินข้าวกินปลาก็คือนอนกอดผ้าอ้อมลูกดมน้ำลายเหม็น คุยก็คุยร้องไห้ก็บอกเขาทุกอย่างเลยแม่ ถ้าแม่ออกไปด้วยก็คือตายทั้งคู่ แล้วหนึ่งอายุแค่นี้มันจะยังไม่รู้จะไปนอนที่ไหนเงินก็ไม่มีงานก็ยังไม่ทำก็คงอยู่กับพ่อเขาคงไม่ฆ่าลูกทิ้งเนาะ เราเราตัดใจก็คือแบบถ้าเราพร้อมเราก็จะมารับลูกไป อะไร สองขวบกว่า ค่ะ เขารู้ แต่เขาจะเรียกนาวัน ค่ะเพราะเพราะว่าเมื่อก่อนเขาจะรู้จักแต่ชื่อวัน รู้สึกว่าครั้งสุดท้ายที่ไปซื้อทุเรียนให้เขากิน ทุเรียนชอบกินทุเรียน ก็บอกเดี๋ยวแม่มาหาอีกนะมารับอีกนะเดี๋ยวแม่มาหาหนูอีกนะเดี๋ยวแม่ทำงานได้เงินก่อน เดี๋ยวถ้าแม่ไปบวชเดี๋ยวแม่จะมารับไปอยู่ด้วย เขาไม่อยู่แล้ว เขาย้ายบ้านหนี
สวัสดีค่ะ ลูกเพจอีเต้ยจันทุกคน
ถ้าเราเจอเขาเรารักเขารักมาก
ตอนนี้ เริ่ม Live สดปาฏิหาริย์แห่งรัก
ก็อยากจะอธิบายให้เข้าใจว่าเราไม่ตั้งใจจะทิ้ง
ภารกิจแม่พัดตามหาลูกชายแล้วนะคะหลังพลัดพรากสามสิบปี
แต่ช่วงนั้นเรายังเด็กมากแล้วเราก็ทนไปทนคือพ่อเขาไม่ไหวเราต้องหนีเอาเอาออกมาเพราะว่าถ้าเราเอาลูกมาด้วย
ตอนนี้ทุกคนได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ
ก็ถูกตายทั้งคู่
ช่วยเม้นบอกหน่อยนะคะ
อย่างน้อยเขาอยู่ตรงนั้นยังมีที่พักนอนมีข้าวกินมีย่าคอยดูแล อยากบอกเขา อยากขอโทษ คือมันมันมันเป็นอะไรที่ค้างคาใจอ่ะ อย่างน้อยเราได้เจอเขาอะอย่างน้อยว่าตายตาหลับเราสบายดีเราบอกเขา ขอให้เจอถึงเขาไม่ยอมรับก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยถ้าเออรู้เขาอยู่ที่ไหนได้โทรคุยนิดหนึ่งก็ยังอยาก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 บอกเขา ถ้าเขาไม่อยากเจอก็ไม่เป็นไรขอให้เราได้โทรบอกได้คุยบอกเขาว่า มันคืออย่างนี้
สวัสดีครับ สวัสดีลูกเพจของอีเต้ยจันทุกคนเลยนะครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับสวัสดีครับ ใครเป็นแฟนเพจของอีจันเดี๋ยวเราจะแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้อีเต้ยอีจันนะครับเป็นเพจลูกของอีจันเราทำรายการตามหาคนพลัดพรากจากกันเพจอีเต้ยอีจันคนนี้ชื่อเต้ยนะครับเติม
จัดไป ใช่ครับ
อี ข้างหน้าสักหน่อยนะครับจะได้เป็นลูกของอีจันเนาะอีเต้ยครับผม แล้วก็
เมรีอีจัน
อีจันเออคนนี้ลูกเพจของอีเต้ยอีจันเขาจะรู้จักในนาม
คนขับรถ
<laughs> เพราะว่าไปทุกที่เขาก็จะขับรถทุกที่นะครับภารกิจวันนี้ปกติเราจะต้องลงพื้นที่เนาะ
ขับรถ ถูกต้อง
แต่ว่าวันนี้เรามา on stage นะครับเรามาอยู่ที่ เอ็ม บี เค มาบุญครองนะครับลูกเพจที่เดินอยู่ตรงนี้ก็มารับชมวันนี้เรามี ภารกิจที่เราจะต้องทำอยู่ตรงนี้
Special สุดๆนะ
special สุดๆเลยวันนี้เรามาตรงที่บนเวทีตรงนี้เลยนะครับใครที่ติดตามอยู่นะครับแล้วก็อยู่แถวๆนี้มานั่งรับชมภารกิจวันนี้เราจะมารุ้นปาฏิหาริย์ให้กับแม่พัด
แม่ผัดครับผม
ด้วยกันนะครับ ลูกชายที่พลัดพรากสามสิบกว่าปีเดี๋ยวเราเชิญเจ้าตัวเคสมาคุยกับเราบนเวทีเลยดีกว่านะครับ
ครับผม โอเคเดี๋ยวพี่
ถ้า
ไปพาแม่พัดมา
ครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญแม่พัดบนเวทีเลยนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกับแม่พัด กับปมพลัดพรากลูกชายสามสิบปีนะครับวันนี้ภารกิจตามหาลูกชายให้แม่พัดจะเป็นยังไงติดตามพร้อมกันแล้วก็มาลุ้นหน้าเวทีด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ
ไม่หลับสองคืนแล้ว
เมื่อกี้ร้องไห้ไปแล้วทำไมถึงร้องไห้
อธิบายเป็นคำพูดไม่ถูก
อธิบายเป็นคำพูดไม่ถูก ขอไมค์แม่ดังอีกหน่อยได้ไหมจ๊ะ อธิบายเป็นคำพูดไม่ถูก เอ่อ เคสของแม่พัดเนี่ยครับทุกคน แม่พัดที่ยืนอยู่ข้างๆเต้ยตรงนี้เนี่ย คือเต้ยเนาะทำรายการตามหาคนพลัดพรากจากกัน กี่เคส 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 ก็มีเจอบ้างไม่เจอบ้าง เป็นธรรมดาปกติของชีวิตทุกสิ่งทุกอย่าง นี่ก็เป็นหนึ่งในเคสของอีเต้ยอีจันเช่นเดียวกันที่ คุณแม่ท่านนี้มีความหวังมากๆที่อยากจะตามหาลูกชาย เพราะว่ามันเป็นความจำเป็นของชีวิตคนคนหนึ่งที่ อยากจะให้ลูกมีชีวิตรอด ย้อนกลับไปเมื่อประมาณกี่ปีที่แล้วแม่
สามสิบสามสิบสามสิบเอ็ดปี
ประมาณ ประมาณ สามสิบ สามสิบเอ็ด ปี แม่พัด ไปพบรักกับผู้ชายคนหนึ่ง
ไม่เรียกว่ารักอ่ะ
อุ๊ย มีลูกกับผู้ชายคนหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ เมื่อตอนที่แม่พัดอายุประมาณ
สิบสี่ค่ะ
อายุประมาณ สิบสี่ ปีนะครับ ณ ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นนะครับแม่
ก็โดนฉุดค่ะ
อ่าฮะ แล้ววันนั้นเกิดมีท้องขึ้นมา แล้วก็เกิดลูกชายขึ้นมา
ใช่ ใช่
แม่หนีไปอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์กับแฟน
สุพรรณก่อนค่ะ
ไปอยู่ที่สุพรรณกับแฟนก่อนครับผม แล้วหลังจากนั้น
หลังจากนั้นก็ไปอยู่สุพรรณก็ท้องได้ประมาณสี่เดือน
ท้องได้ประมาณสี่เดือนครับผม
ค่ะแล้วแล้วคือพ่อของลูกคือสามีของเราจะติดเมานิดนึง
จะติดเมานิดนึงครับ
ค่ะพอเมาก็จะจะทุบจะตีแล้วก็จะจับเราแก้ผ้าให้ชาวบ้านดูอย่างเงี้ย
โอ้ครับผม
ยัดเยียดเราให้คนอื่นประมาณเนี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
ทีนี้เราก็ทนไม่ไหว
มันเป็นความเจ็บปวดเนาะ มันเป็นความทรมาน
มากมาก ของเด็กอายุสิบสี่อ่ะ
ครับผม ณ ตอนนั้นแม่ก็ยังเด็กมากๆเลยด้วยเช่นกัน
ใช่ค่ะยังไม่มีบัตรประชาชน
ครับ ณ ตอนนั้น ณ ตอนนั้น เอ่อ เห็นเขาบอก เห็นบอกว่าสามีคนนี้เนี่ยหนีกลับมาที่บ้านเกิดของเขาก็คือกรุงเทพด้วย
นั่น นั่นหลังจากที่ไปคลอดลูกที่สุรินทร์ค่ะ
หลังจากไปคลอดลูกที่สุรินทร์ครับ
คลอดลูกได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
เขาก็หนีมา
เขาหนีมาแล้วยังไงต่อครับแม่
หนี หนีมาโดยที่เราไม่มีเงินติดตัวสักบาท
เออ
ซึ่งเราหนีไปอยู่บ้านบ้านญาติ
ครับ
ไม่ใช่บ้านพ่อบ้านแม่เราไปอยู่กับอาศัยอยู่กับญาติ
อืมอืม
ซึ่ง ตอนนั้นแม้กระทั่งแฟบซักผ้าลูกเราก็ไม่มีเงินจะซื้อ
ญาติทางโน้นก็ไม่ใส่ใจเราเลย
ไม่ไม่ไม่ให้เลยเขาเก็บเขาเก็บซ่อนทุกอย่าง
ครับ อืม
แฟบสบู่ยาสีฟันเขาเก็บซ่อนทุกอย่างเพื่อไม่ให้เราใช้
โอ้ ครับ
แล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งเขามาทำงานกรุงเทพจังหวะเขากลับบ้านพอดีเขาก็ให้ให้ตังค์มาสิบบาทสมัยก่อนจะมีแฟบกล่องกล่องละห้าบาท
อืม จ้ะ
เขาให้ตังค์มาสิบบาทเพื่อจะซื้อผ้าอ้อมซักผ้าลูกตอนนั้นลูกเขาท้องเสียแล้วถ่ายออกมาเป็นมูกเลือด
อืม โอ้ ครับ
ก็เลยตัดสินใจเราไม่ไหวอยู่เนี่ยเราเราคือที่บ้านเราก็ไม่โอเคกับเรา
อืมอืมอืม
เราขอลูกไปตายดาบหน้า
ขอไปตายเอาดาบหน้าดีกว่า
อย่างน้อยไปหาพ่อเขาก็คงเขาคงจะให้ข้าวให้น้ำลูกเขากิน เราคิดอย่างนี้ในความเด็กของเราด้วย
ชี ชีวิตนะตอนนั้นพูดได้เลยว่าแค่สองแม่ลูกที่ไม่มีใครสนใจเลย
ไม่เลยค่ะเพราะหนึ่งตัวตัวตัวแม่เนี่ยคือ ไม่มีไม่มีแม่อยู่แล้วคือคือคือแม่เนี่ยแม่แม่ของแม่เนี่ยเสียตั้งแต่แม่คลอด
ครับ อืมอืม
พอได้แค่ไม่กี่วันแม่ก็เสียทีนี้เราก็เป็นลูกกำพร้าคือเขาก็ไม่โอเคกับเราอยู่แล้ว
ครับ ครับ อืมอืม
ก็เลยขโมยยายทวดขโมยเงินยายทวดมาห้าร้อย
ขโมยเงินแม่
ยายทวด
อ๋อยายทวดยายทวดครับผม
มาห้าร้อยเพื่อที่จะพาลูกมากรุงเทพ
อ่า
ทีนี้พอมาถึงกรุงเทพมาถึงบขสปุ๊บเงินมันหมดเราก็ไม่รู้จะไปทางไหนก็พาลูกนั่งอยู่ข้างหน้าค่ะคือเราไม่มีที่เรียกแท็กซี่
ข้างหน้าบขสอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะไม่มีที่เรียกแท็กซี่เพื่อที่จะไปหาบ้านพ่อเขา
อืมอืม
ก็จังหวะคืออาจจะเป็นโชคดีของเรา
อืม
มีอยู่บ้าง ไปเจอผัวเมียคู่หนึ่งเขาจะมาสุขสวัสดิ์หกสิบพอดีเขาก็เลยอาสาให้เราติดรถเข้ามาด้วย
อ๋อ ณตอนนั้นเรารู้ว่าบ้านแฟนอยู่สุขสวัสดิ์หกสิบ
ใช่ค่ะว่าเราเคยมากับเขา
อืมครับผม
ค่ะเพราะว่าบ้านจะอยู่ต้นต้นซอยก็จะหาไม่ยาก
ครับ
พอมาถึงสุขสวัสดิ์หกสิบก็ก็ยังไม่กล้าเข้าบ้านเขาทีเดียวก็พาลูก มาถึงประมาณตีห้าก็พาลูกอยู่หน้าบ้านไม่กล้าเรียกเขาลูกก็ร้องหิวนมคือประมาณว่าหิวนมเด็กเราไม่มีอะไรที่จะให้ลูกกินก็ต้องอด
อืม อ่า
อดจนกระทั่งแปดโมงเช้าเขาเขาเปิดตัวออกมาถึงได้รู้ว่าเป็นเรา
อ๋อ
ก็ให้เข้าบ้านแต่เราไม่ได้ไปอยู่ในฐานะเมีย ไปอยู่ในฐานะคือนอนใต้ถุนบ้าน เขากับลูกกับเมียก็นอนข้างบน ก็คือเหมือนเดิมเราก็ไปเจอเวรกรรมอีก
อืม
เราก็ต้องไปเป็นขี้ข้าซักผ้าให้เขาให้ลูกให้เมียเขาทุกอย่าง
อืม
แต่ด้วยความที่เราเด็กเราก็จะกระเตงลูกไปเล่นขายของกับเด็กข้างบ้านมั่งพอเขาเลิกงานมาเขาไม่พอใจเขาก็จะตีเรา
ครับ
ก็มีพอมีความรู้สึกว่าไม่ไหวไม่ไหว ทนมือทนเท้าไม่ไหวบางวันก็ขอโทษนะคะบางวันก็จะโดนเขาข่มขืน
ทรมาน ครับ
ลากไปห้องหลังบ้านข่มขืนซึ่งซึ่งเราไม่ไหวแล้วอะ
รับไม่ได้
เราไม่ได้แล้วก็เลย
แต่วันนั้น
ทิ้งลูก
ฟางเส้นสุดท้ายเลยตัดสินใจ
ตัดสินใจ นอนกอดลูกอยู่คืนหนึ่งเต็มแล้วก็คุยแล้วก็ร้องไห้แบบคือใจจะขาดนะชั่วโมงนั้นน่ะ บอกว่าขอไปตั้งหลักก่อนนะ คือถ้าเราพร้อมแล้วกลับมารับลูก
อืมณวันนั้นเป็นคืนสุดท้ายก็ว่าได้ก่อนที่จะจากลูกมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็เก็บผ้าอ้อมมาผืนหนึ่ง
สิ่งเดียวที่เอามาได้
ผ้า ผ้าอ้อมที่เปื้อนน้ำลายเหม็นน้ำลายเหม็นเหม็นเอามานอนดมอยู่ประมาณสี่ห้าปี
อืมอืมอืม
ค่ะ
เอามาก่อน
แล้วก็เอามากอด พอหลังจากนั้นประมาณสี่ห้าปีก็ตัดสินใจแต่งงานใหม่
ครับ
ค่ะแล้วก็พ่อแฟนใหม่ของเราก็ช่วยตามหาลูกอีกทีหนึ่งก็คือไม่เจอ
อืม
แต่แต่ก่อนหน้านี้เราก็ตามหาเราก็หาเขาตลอดนะเราไม่ได้ว่าทิ้งเขาที่ทีเดียว
ครับ
เราก็ไปหาเขาอยู่เรื่อยๆจนกระทั่งล่าสุดไป ย่าของลูกก็บอกว่าเออแฟนเราอะตายแล้วนะ
อ๋อ
เราก็เลยเออพอเราบอกแฟนเราตายปุ๊บแล้วก็เออเดี๋ยวอีกงวดหน้าถ้าเรามาเราพร้อมแล้วเราจะมารับลูกไปอยู่ด้วย
ครับ อืม
แต่พอวันที่เราพร้อมเรากลับไปหาลูกไม่เจอ แต่เราก็ยังตามหาเขาตลอดนะ
แม่ถามแม่ถามจากใครว่าแม่ยายชื่อแม่แก้วถูกไหม
ค่ะชื่อป้าแก้ว
แม่ถามจากคนละแวกนั้นว่า
บ้านป้าแก้วบ้านไปก็ไม่ได้ติดต่อเพราะสมัยก่อนมือถือมันยังไม่มี
บ้านเขาไปไหนเขาย้าย อืมอืม
เราก็ไม่รู้จะติดต่อทางไหนเราก็ไม่ได้กว้างขนาดนั้น
ครับ
ใช่ค่ะด้วยความพร้อมด้วยอะไรหลายๆอย่างของเราเราก็ได้ไปเจาะหาตามเฟซว่ามีนามสกุลนี้ไหม
อืม
ส่งเรื่องเข้าหลายๆหลายๆเพจก็เงียบไป
ครับ
จนกระทั่งมาเจอเพจน้องเต้ยส่งเรื่องไว้แค่เดือนกว่า น้องเตยไปหาถึงบ้านเลยขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
วันที่ทีมงานตอบรับว่าจะไปช่วยตามหาลูกให้กับ คุณแม่เนี่ยรู้สึกยังไง
ร้องไห้
ร้องไห้
โทรไปหาลูกสาวร้องไห้ อีเต้ยจันกำลังจะมานะกำลังจะช่วยแม่แล้วนะ ลูกสาวก็ร้องไห้คืนนั้นนอนไม่หลับ
อืมอืมอืม
เจอหรือไม่เจอถึงเจอแล้วเขาจะยอมรับเราก็ไม่เป็นไรไม่ยอมรับก็ไม่เป็นไรขอให้ได้รู้ว่าเขายังอยู่ไหมเขายังมีชีวิตอยู่ไหม
ครับ อืม
เขาจะอยู่ดีมีสุขหรือจะเป็นคนดีหรือคนไม่ดีอะไรก็แล้วแต่แต่ขอให้อธิบายให้เราได้อธิบาย นิดนึงว่าเหตุผลที่เราทิ้งเขาไม่ใช่ว่าเราเกลียดหรือเราไม่ยอมรับในตัวเขา
อืม
แต่ถ้าเกิดเรากระเตงเข้ามาเนี่ยคือเราอดตายทั้งคู่ ตัดสินใจทิ้งลูกไปกับพ่อเขาแล้วคิดว่าเราทำไม่ผิดเพราะอย่างน้อยก็มีย่ามีลุงมีพ่อดูแลมีที่มีที่นอนมีข้าวกินแต่ถ้ามากับเราณคืนคืนนั้นอ่ะซึ่งเราเดินจากสุขสวัสดิ์หกสิบเพื่อไปสมัครงานที่วงเวียนใหญ่เดินมานะคะไม่มีเงินสักบาท
ครับ อืม
สมัยก่อนจะมีบริษัทจัดหางานทำเขาก็ส่งเราไปที่คลองเตย ที่ไหนก็ได้ที่มันมีที่ให้เรานอนแล้วก็มีข้าวเรากินเราก็จะเอางานตรงนั้นไปอยู่โรงงานคลองเตย
อืม ครับคือเหตุผลพวกนี้ ถ้ามีโอกาสเจอลูกแม่จะเล่าให้เขาฟังถูกไหม
เล่าให้เขาฟังทุกอย่างอธิบาย
โอเค ครับ
ความรู้สึกทุกๆอย่างคืออย่างน้อยแม่ได้ปลดปล่อยตัวเองละอะไรที่มันค้างคาในใจ สามสิบกว่าปี
ครับผม
ไม่เคยที่จะละความพยายามตามหาเขาเลยนะคะตามหามาตลอด
วันนี้ ครับผมวันนี้ความหวังของคุณแม่เต้ยแบกขึ้นมาอยู่บนบ่าเรียบร้อยแล้วครับไม่รู้ว่าสามสิบกว่าปีที่คุณแม่คนนี้ตัดสินใจแล้วก็เดินจากลูกมาเนี่ยไม่รู้ว่าจะได้พบเจอกันอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
เอ่อเต้ยบอกอย่างนี้ว่าวันนี้เนี่ย แม่มายืนอยู่ตรงนี้แล้วเนาะ เต้ยก็ไปทำภารกิจมาแล้วเต้ยไปตามหาลูกชายมาให้แล้วแต่
ค่ะ
เต้ยได้คำตอบแต่มันยังไม่ได้บทสรุป
ค่ะ
เดี๋ยวอยากจะให้แม่เนี่ยดูภารกิจการตามหาลูกชายก่อนว่าเต้ยไปยังไงเต้ยไปตามหาลูกชายให้แม่ยังไง
ค่ะ ค่ะ
และคำตอบเป็นยังไงส่วนบทสรุปเต้ยยังบอกไม่ได้จริงๆ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเปิดให้ทุกคนดูพร้อมกันว่าภารกิจการตามหาลูกชายให้กับแม่พัดหลังจากพลัดพรากสามสิบปีอีเต้ยอีจันเป็นสื่อกลางในการไปตามหาลูกให้เขา อีเต้ยอีจันไปเจออะไรมาบ้างพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปอยู่มุมเวทีแล้วก็ดูภารกิจไปด้วยกันนะครับลูกเพจ แม่ยืนอยู่ตรงนี้ หลักฐานชิ้นเดียวจริงๆครับที่อีเต้ยอีจันมี
เขาจะเรียกนวัน
เบาะแสเดียวก็คือบ้านเลขที่แปดแปดแปดที่เราสามารถเช็คมาได้
จะอินถ้าจะอินตามที่พี่เขาบอกมาที่เราไปเช็คมาก็คือแปดแปดแปดสุขสวัสดิ์ห้าสิบแยกสามก็เป็นราชบูรณะ เขตราชบูรณะแต่ถ้าเราเอาแขวงราชบูรณะมันก็มีทั้งซอยยี่สิบเก้าซอยห้าสิบ
เขตและแขวงราชบูรณะ
ใช่เขตและแขวงราชบูรณะ
สุขสวัสดิ์
ถนนสุขสวัสดิ์อ่า
บ้านเลขที่แปดแปดแปดครับมีบุคคลคนหนึ่งที่คิดว่า ชื่อเนี่ยอาจจะเป็นลูกของแม่ แปดแปดแปดถนนสุขสวัสดิ์ ต้องถามใครต้องถามที่นำส่งอะเนาะ อันนี้แปดแปดแปดถนนในกรุงเทพอะเนาะมันก็ค่อนข้างซับซ้อนได้ต้องไปถามที่ไปรษณีย์ก่อนนะครับ เขาบอกให้ไป ชั้นสองเจ้าหน้าที่นำนำจ่าย ที่เจ้าหน้าที่จากไปรษณีย์บอกให้เต้ยขึ้นไปถามจากชั้นสองเจ้าหน้าที่นำส่งครับบ้านเลขที่แปดแปดแปดยังไปไม่ถูกนะมันยากมากๆแปดแปดแปดครับผม
เออมัน
ใช่ใช่
มันขึ้นแค่นี้เลยไม่บอกซอย
ใช่
มันคือแปดแปดแปดมันคืออะไรอ่ะพี่บ้านเช่าโรงงานอพาร์ตเมนต์หรือ
ที่เขาบอกเป็นชุมชน
ชุมชนเหรอ
ซอยแคบ
ที่ชุมชนไอ้ตรงราชบุรณะ
นะ เขาบอกว่าเดินอ้วกแน่
เป็นสปอร์ตคลับ
เข้าซอยมามีซอยรุ่งเรืองแหละ
เข้าถึงก่อนแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าซอย
ใช่ครับใช่
บ้านเลขที่แปดแปดแปดครับอาจจะเป็นชุมชนรุ่งเรืองนะพี่ไปรษณีย์เขาแนะนำมา ถนนสุขสวัสดิ์ ซอยรุ่งเรืองอยู่ข้างๆตรงนี้นะครับนี่เรามาจอดที่หอพักรายวันเขาให้มาจอดได้ก็มาจอดข้างๆนี้ก่อนแล้วกันแล้วก็เดี๋ยว ต้องนั่งวินเข้าซอยไปนะครับ ไปดูบ้านพี่เมย์จะไปบ้านผู้นำชุมชนก่อนหรือว่าไปบ้านเลขที่นั่นเลย ไปหาผู้นำชุมชนก่อนก็ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวต่อไป ที่ บ้านเลขที่แปดแปดแปด จะไปบ้านผู้นำชุมชนซอยรุ่งเรืองนะครับพี่
กี่คันครับ
สามพัน
เออสามพันก็ได้พี่
นำลูกเรือไปเล็ก
พี่เล็กเหรอครับผมอ่าพี่นำ
อ่าน้องไปคันไหนสามคันคันไหนบ้างอ่ะ หนึ่งเอาตามพี่ไปคันนี้ตามไปคันสอง
ซอยแคบมาก ผู้นำใช่ไหมครับ
สวัสดีค่ะประธานชุมชนใช่ไหมคะ
สวัสดีครับ มีธุระจะคุยด้วยหน่อย
ทีมงานจันเหรอคะเนี่ย
ใช่แล้วจ้า
โอ้โห ยินดีต้อนรับค่ะ
ขอบคุณครับ
น่ารักจังเลย
เดี๋ยวผมชื่ออย่างนี้ก่อนผมชื่อเต้ยนะครับเต้ยทำราย
ค่ะชื่อบอกแล้วค่ะ
อ่าชื่อเคยบอกแล้วอีเต้ยอีจันทำรายการตามหาคนพลัดพรากจากกัน
อ๋อ
ที่ไม่เจอกันอันเนี้ย มีแม่เขาส่งเรื่องมาหาเต้ยอยากจะตามหาลูกชาย ไม่เจอกันสามสิบสี่ปีแล้ว ครับแล้วแล้วเบาะแสที่เต้ยได้มาเนี่ยเขาอยู่บ้านเลขที่แปดแปดแปดถนนสุขสวัสดิ์เขตและแขวงราชบูรณะ
อ๋อแล้ว
ก็เลยมาหาผู้นำเดี๋ยวเต้ยไปไปรษณีย์มาแปดแปดแปดมีหลายที่มากเลยอ่ะ
แล้วตอนนี้เราอยากจะรู้ว่าเขาอยู่ในเอ่อแขวงจะมีสองแขวง จะมีแขวงบางปะกอกกับแขวงราชบูรณะ
แขวงราชบูรณะ
อ่าที่หนูอยู่ตรงนี้คือแขวงราชบูรณะตรงนั้นเขาบอกแขวงราชบูรณะใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผมแปดแปดแปด
อืม แปดแปดแปดเหรอ
ตะกี้ผมถามพี่ไปรษณีย์ที่เขานำส่งนะครับผมเขาบอกว่าบ้านบ้านมันจะอยู่ลึกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
อ่าก็เลยจะมาถามแม่ก่อนว่ามันจะไปทางไหนอะไรยังไงบ้านใครอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ย
บ้านเลขที่แปดแปดแปดนี่มัน ถ้าในชุมแม่นี่จะไม่มีนะ
ชุมชนรุ่งเรืองไม่มีบ้านเลขที่แปด
จะไม่มีนะ
เราจะต้องไปหาใครอ่ะ
แปดแปด
โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวนี้มันจะไม่มีหมู่มันจะเป็นแขวง
บ้านคนที่ชื่อ
เขาบอกว่าเป็น
ฮาซีน
คุณป้าอยู่มีมีมีเป็นป้าเขาอยู่ไปรษณีย์เขาบอกนะเขาเคยมาส่งจดหมายเขาบอกว่าบ้านหลังเนี้ยอยู่ท้ายๆซอยเลยแล้วก็เป็นป้าเขาอยู่ส่วนใหญ่จะเป็นป้าเขาอยู่
อืม ฮาซินทาริ
อาซี อาซี แปดแปดแปดใช่ไหม
แม่พอจะมี
แม่มีปกติไหม
list รายการ
รายการลูกบ้าน
ไม่เอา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 คุณแม่ตรงประตูเถอะ ถึงแม้จะเป็นเลขที่เก่ามันก็ไม่มีนะแปดแปดแปด เออมีแต่สามแปดแปดอย่างเงี้ย
ท้ายซอยสุดคือ
ท้ายซอยเก้า
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ตอนนี้อยู่ตรงนี้ลูก
ตอนนี้หนูอยู่ตรงนี้
อ่าอยู่ตรงนี้ลูกอ่ะ
ใช้คำว่าซอยลึก
ซอยลึก
สามแปดแปดสามแปดแปดลึกไหม
สามแปดแปดมันจะอยู่ เอ่อนี่ มันจะอยู่ตรงเนี้ยถ้าหนูออกไปปุ๊บนี่นะ เลี้ยวขวาแล้วมันจะมีประตูรั้วเข้าไปสามแปดแปดในชื่อเจ้าของบ้านก็เอ่อจะชื่อ ไม่ไม่มีนามสกุลเนี้ยนะ
ตอนนี้พยายามพยายามที่จะ เค้นเอาให้ได้ ผู้นำอาจจะลืมอะไรอย่างเงี้ยครับ บ้านเลขที่แปดแปดแปด หาเองด้วยผู้นำก็ยืนยันว่าชุมชนรุ่งเรืองไม่มีแน่นอนบ้านเลขที่แปดแปดแปด
น้อยแต่ที่คุณน้อยมีบ้านเลขที่แปดแปดแปดไหม
ผู้นำโทรถามชุมชนใกล้เคียงให้ครับ
อืมโอเค อืมเดี๋ยวแม่จะถาม ชุมชน
แม่จะไล่ถามไปเรื่อยๆไล่
เพราะมันจะมีรอยต่อสามชุม
อ๋อโอเค
เดี๋ยวแม่ถามให้พี่ฟังมันจะได้ติดต่อกันได้เนาะ
ได้ ได้ครับแม่
ค่ะคุณกุหลาบแล้วพี่ขอเรียนถามหน่อยนะว่าชุมชนคุณกุหลาบนั้นมีเอ่อบ้านเลขที่แปดแปดแปดไหม
ตองแปดเหรอคะ
ตองแปดจ้ะ
ไม่น่าจะผ่านตาเลย
ค่ะคุณขวัญเรือน ค่ะเดี๋ยวพี่จะถามนิดนึงนะว่าที่ชุมชนคุณขวัญเรือนมีบ้านเลขที่ตองแปดไหม
บ้านเลขที่ตองแปดไม่มี
คุณอนันต์พี่ขอรบกวนหน่อยนะที่ชุมคุณอนันต์มีบ้านเลขที่ตองแปดไหมคะ
ตองแปด
จ้ะ
มีนะ
เจอแล้วครับบ้านเลขที่ตองแปด
มี มีอยู่ทางไหนเอ่ย
อยู่ตรงจุดที่สำรวยอ่ะอยู่ทางนู้นเลยทาง ทางบ้านบัวลอยอ่ะ
บ้านยายบัวลอย
เอาไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวให้ลูก
โอเค ไปยังไงอ่ะทีนี้เราอ่ะ
เดิน
เดินเหรออ่ะเดินก็ได้ไป
เดิน เดินไปเดินไป
โอเค
อดทนหน่อยลูกโอ้ยอีจันไม่อย่างหนึ่งโอ้ยแม่นับถือน้ำใจเลยลูกโอ้ยขอบคุณ
ได้ ได้ ได้ได้ได้ ขอบคุณมากๆครับแม่ครับขอบคุณ
ขอบคุณขอบคุณโอ้ โหอีจันนี่สุดยอดเลย
มีคนไปส่งครับงานนี้ ลูกหลานผู้นำไม่ยอมให้อีเต้ยเดิน
บ้านเลขที่แปดแปดแ
แปดอ่ะ เขาบอกว่าอยู่ตรงข้างบ้านป้าบัวลอยครับ เขาบอกว่าอะไรพี่เขามาจากเขตอีจันน่ะ
อันนี้แปดเก้าหก
เขาชื่ออะไรพี่
นามสกุลพาริพาริ
เขาบอกว่าอยู่บ้านกับป้าเขาอะค่ะบ้านหลังนั้นน่าจะเป็นคุณป้าอยู่คุณป้าอยู่
บ้านเลขที่แปดแปดแปดนะครับ ก็ทางประธานชุมชนเขาบอกว่าอยู่แถวบ้านป้าลอยอ่ะ
อันนี้คือบ้านป้าบัวลอยนะครับ อ๋อ เจ๊พันเหรอ
บ้านป้าอะไรนะ ตองแปดนะป้า
อยู่ซอยซ้ายข้างหน้าว่าข้างหน้าเราเนี่ยแหละครับบ้านเลขที่แปดแปดแปด ไม่แน่ใจว่าเป็นบ้านใคร
ป้าผมมาหาบ้านเลขที่แปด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 อ่ะ
ไม่มีค่ะแต่ไม่มี
นี่ไง
นี่ไง แม่ แม่
แม่ก็คือยืนอยู่หน้าบ้านเลย
ป้าผมมาหาบ้านเลขที่แปดแปดแปด
ไม่มี
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
นี่ไง
นี่ไง แม่ แม่
เกือบแล้วจ้ะ
แม่
เราเจอแล้วครับบ้านเลขที่แปดแปดแปด
หนูเกือบไม่เจอแล้ว สวัสดีจ้าแม่ หนูขออนุญาตนะ
เขาคือใคร
เอ่อผมชื่อเต้ยนะครับแม่เต้ยอยากทำรายการตามหาคนที่เขาพลัดพรากจากกัน
แนะนำตัวก่อน
แบบว่าลูกไม่เจอแม่แม่ไม่เจอลูกสามสิบสี่สิบปีต่างคนต่างตามหากันอะไรอย่างเงี้ยนะ คือมีแม่คนหนึ่งเขาส่งเรื่องมาให้เต้ยเนี่ยช่วยตามหาลูกชายให้หน่อย เขาพลัดพรากกับลูกมาประมาณสามสิบกว่าปีละ ครับแม่คนนั้นเนี่ยเขาชื่อพัด หรือว่าชื่อชื่อเล่นที่ทางนี้รู้จักชื่อวัน
เขาอ๋อละ คนนี้ชื่อแม่อ้วนนะครับ
ลูกชายเขาชื่อ
ใช่ใช่ใช่ลูกชายเป็นหลานป้า ใช่ใช่ วันเนี่ยเขาเลิกกับลูกน้องชายป้าไปนานเพราะน้องชายป้าตาย แล้วก็ตัวเขาเนี่ยก็ทิ้งลูกไว้ให้ ยายแม่ของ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 ป้านะตั้งแต่พศสามสี่เขาเกิดพศสามสี่
ถูกไหม
ลูกทุกวันนี้ลูกอยู่พัทยา ลูกอยู่พัทยา
เขาอยู่พัทยา
เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับไอ้ อะไรบาร์อะไรของเขาเนี่ย ป้าก็เคยมีเพจเฟซเขาแต่ว่า ตอนนี้ป้าไม่ได้ลบบนั่นไปแล้วเพราะไม่ค่อยได้ติดตาม จ้ะ
อาไอ
ชื่อเขาชื่อฮาซิมลูกเขาชื่อฮาซิมทะเบียนบ้านอยู่กับป้า
เขาชื่อฮาซิม
อ๋อใช่ทะเบียนบ้านอยู่แปด
ตัวเขาอ่าอยู่บ้านแปดแปดแปดอ๋อมาตามทะเบียนบ้านเหรอลูก
ใช่
อ๋อ
แต่ว่าแม่อ้วนเขาไม่ได้ติดต่อกับลูกชายแม่พัดมานานมากๆแล้วครับ แต่เขามีเบอร์คนที่มีเบอร์พี่ฮาซิม
สวัสดีครับ
เพจอีจันบอกเขาเพจเพจอีจัน
ครับเต้ยนะครับจากเพจอีเต้ยอีจันนะครับพี่จ๋าคือเต้ยจะมาตามหาพี่ฮาซิมเนี่ยครับผมคือแม่เขาจะตามหาลูกชายที่พลัดพรากจากกันอ่าประมาณสามสิบสี่ปีนะครับผมคือเต้ยเนี่ยเป็นรายการสื่อกลางนะครับผมเต้ยเอ่อแม่เขาร้องเรียนผ่านทางเต้ยมาเต้ยทำรายการทางนี้โดยเฉพาะอะเนาะเต้ยก็เลยอยากจะตามหาลูกชายให้กับแม่เขาน่ะ ได้ ได้ครับพี่จ๋า
เขาให้เบอร์เต้ยมาติดต่อเองครับ หมดแล้วเนาะ